สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยสิเฮ็ดของหวานฟักทองสู่กินนะจ๊ะ นั่งขูดในครัวฮ้อนหัวเหงื่อแตกเหงื่อแตน ไปพาบักพร้าวอยู่ข้างนอกแล้วบัดนี้ก็สิมาขูดตัวบัดนี้ บ่ได้ไปซื้ออัน บักพร้าวกะทิได้น้ำกะทิกล่องเลยจ้ะเด้อ เฮ็ดเอาจ้ะ มื้อนี้วันหยุดวันเสาร์ ก็เลยมาขูดบักพร้าวเองค่ะพี่น้อง สิมาเฮ็ดของหวานฟักทองสู่พี่น้องกินนำกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ยพี่น้องมึงเด้อ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ไปบัดที่นี้อาอ้อยสิไป เตรียมเฮ็ดของหวานสู่พี่น้องกินแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดอันต่อไปเด้อค่ะคือเริ่มเฮ็ดของหวานสู่พี่น้องกินจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงเลยพี่น้อง สิแลงจักหน่อย พอดีอัน พี่น้องอยู่น้ำส้มเอาหมักฟักทองมาฝากลูกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะว่า เอามาเฮ็ดกะละมังหนึ่งเลยพี่น้อง ฟักทอง งามงาม เป็นตะหวานเป็นตะมันดีพี่น้องยายเลยบอกให้อาอ้อยนะเฮ็ดของหวานฟักทองเนี่ย ก็เลยไปเอาบักพร้าวอยู่อันข้างหัวนะพี่น้องมันมีต้นบักพร้าวอยู่ มันหล่นอาอ้อยก็ไปเขย่าเขย่าหน่วยไหนมีน้ำอาอ้อยก็มาผ่าผ่าเสร็จแล้วอาอ้อยก็มาขูดค่ะพี่น้อง ขูดแล้วแล้วก็เฮ็ดน้ำเลย โอ้ยฟันบักพร้าวนี่เมื่อยหลายพี่น้องหม้อเดือดแล้วจ้ะ หม้อเดือดแล้ว อาอ้อยก็สิใส่เกลือนะคะ เกลือประมาณนี้พี่น้อง ใส่เกลือนะคะ ใส่น้ำตาล พอประมาณ เสร็จแล้ว บักอื้อลงค่ะพี่น้องบักอื้อนี่แช่ปูนเรียบร้อยแล้วจ้ะล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ปูนนี่ บ่ต้องแช่โดนถ้าแช่โดนอะไรมันสิแข็งโพด ฟักทอง ดีต่อสุขภาพนะคะ หน่วยบักใหญ่เอาอ้อยกันหนึ่งน้ำ เพิ่นเอาก๋อยมาฝากความพี่น้องก็เลยบ่ได้ ก็เลยยังบ่หนึ่งเอามาฝากสองหน่วย เหลือไปหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาอ้อยก็จะใช้เวลาในการ ต้ม ให้มันสุกจักวางหนึ่งเฮาค่อยมากินนำกัน บวดฟักทองดีต่อสุขภาพ ผู้เฒ่ากินดีเด็กน้อยก็กินดีพี่น้อง ดีต่อ ใจและดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวเฮาค่อยมาถาตักใส่ถ้วยกินนำกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องก็สุกแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แต่ว่า ก็ยังบ่อันนั้นปานใดเด้อจ้าเด้อ ยังบ่สุกปานใดบัดนี้อาอ้อยก็สิเอา บัดนี้เอาหัวมันค่ะพี่น้อง หัวมันมาเท เทลงเลยนะคะ โอ้ยดาดมืออาอ้อย นี่พี่น้อง เฮาสิบ่คนดอกปล่อยมันไว้ มันสิได้เป็นตอน อันหม้อดาดพี่น้อง อาอ้อยอย่าทิ้งไว้จักวางหนึ่งแล้วเฮาค่อยมาตักกินเด้อค่ะพี่น้อง มันเริ่มเดือดแล้ว มันจะเฮ็ดให้ เวลาเฮา ตักของหวานเนี่ย มันจะเป็นตอนของกะทิ มันจะน่ารับประทาน คือมันจะขุ่นนะพี่น้อง คือเฮาเอาอันหัวมันมาเทใส่ทีหลัง แล้วเราบ่ต้องคนมันเลย ปล่อยมันไป มันสิเป็นน้ำขุ่นๆค่ะพี่น้องนี่แหละเฮ็ดแบบนี้แหละ จักบางหนึ่งอาอ้อยจะมาตักสู่พี่น้องกินเด้อจ้าเด้อ ไปเฮาเตรียมถ้วยเตรียมช้อนจ้า